สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 1 จะมานำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นหมู่บ้านเชียงเพ็ง การสานตะกร้าไม้ไผ่ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อให้คนปัจจุบันได้รู้วิธีการสานตะกร้าด้วยไม้ไผ่ 2. เพื่อได้ฝึกการทำสานตะกร้าด้วยไม้ไผ่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้รู้วิธีการสานตะกร้าด้วยไม้ไผ่ 2. ได้ตะกร้าไว้ใส่ของเอง ที่มาและความสำคัญนะคะ ภาวะโลกร้อน เนื่องจากปัจจุบันการใช้ถุง ตะกร้า หรือสิ่งของอื่น ๆ ที่ทำมาจากพลาสติก ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ การใช้ตะกร้าไม้ไผ่จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยโลก สร้างมูลค่า คุณค่า สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนหมู่บ้านเชียงเพ็ง ตำบลเชียงเพ็ง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เป็นกิจกรรมยามว่างของผู้สูงอายุในหมู่บ้าน และช่วยสืบสานภูมิปัญญานี้ต่อไป ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ 1. ตัดไม้ไผ่แก่ผ่าซีก และผ่าแบ่งเป็นเสี้ยวเล็กๆ ขนาดประมาณ 1 เซนติเมตร และอีกส่วนหนึ่งผ่าประมาณ 1 นิ้ว เพื่อใช้ทำขอบปากตะกร้าและมือจับ 2. นำแต่ละชิ้นที่ผ่าไว้ลอกใช้แต่ส่วนเปลือกโดยใช้มีดคมๆ เหลาหรือขูดเนื้อไม้ออก 3. เริ่มสานตะกร้า โดยเริ่มที่ต้นก่อน โดยใช้ส่วนที่แข็งกว่าและหนากว่าสานที่ก้น ความยาวของไม้ตามขนาดของตะกร้า เส้นที่แข็งกว่าสานขึ้นตามแนวตั้ง 4. ใส่หูหรือที่หิ้ว ซึ่งทำจากไม้ไผ่และโค้งงอได้ ใช้เชือกหรือหวายพันให้แน่น หรือใช้เชือกที่เป็นสีพันที่มือจับจนมิด นำไปใช้งานหรือขายได้ 5. หากต้องการเก็บไว้ใช้งานได้นาน ทาแลกเกอร์เคลือบไม้ไผ่ทั้งด้านนอกและด้านในแล้วนำไปตากแดดให้แห้ง การวิเคราะห์ภูมิปัญญาเครื่องจักสาน เครื่องจักสานไทยในภาคต่างๆ นั้นมีมากมายหลายชนิด และมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่แตกต่างกันไป สะท้อนให้เห็นสภาพภูมิศาสตร์ของแต่ละท้องถิ่น สภาพการดำรงชีวิต ขนบประเพณี ความเชื่อ ตลอดจนถึงการนับถือศาสนาของกลุ่มชน อารมณ์ ในการแสดงออกทางอารมณ์ และจิตใจของช่างพื้นบ้าน เครื่องจักสานหลายชนิดของไทย สานอย่างละเอียดประณีต ซึ่งแสดงให้เห็นอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนของผู้สานได้อย่างดี ทำไมถึงเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่นั้นมีความแข็งแกร่งเหมือนไม้เนื้อแข็ง หรืออาจเหนือกว่าไม้บางชนิด โดยเฉพาะเมื่อนำมาแปรรูปเป็นไม้ประสานแล้ว จะมีความแข็งแกร่งต่อน้ำหนักวัสดุใกล้เคียงกับเหล็กอ่อนเลยทีเดียว นอกจากนี้ไม้ไผ่ยังมีคุณสมบัติพิเศษคือ ไม่บวมหรือหดตัวมากเหมือนไม้เนื้อแข็งทั่วไป คุณค่าจากการสานตะกร้าไม้ไผ่ 1. คุณค่าต่อชุมชน เป็นอาชีพให้แก่ชุมชนผู้สูงอายุสร้างให้ชุมชนมีรายได้จากการสานตะกร้าขายอีกด้วย 2. คุณค่าต่อบุคคล การทำตะกร้าไม้ไผ่จำเป็นต้องใช้สมาธิและความประณีตเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้เกิดการสร้างสมาธิต่อผู้จักสาน 3. คุณค่าต่อสังคม เป็นการสืบสานภูมิปัญญาที่มีอย่างยาวนาน ให้สืบเนื่องและคงอยู่ต่อไปในอนาคตคู่เมืองไทย 4. คุณค่าต่อตัว product เนื่องจากการทำตะกร้าไม้ไผ่ เป็นการทำด้วยมือซะส่วนใหญ่ ทำให้งานแต่ละชิ้นที่ได้นั้นล้วนแล้วแต่มาจากใจและความประณีตของผู้ทำอย่างตั้งใจ มูลค่าของตะกร้าไม้ไผ่ 1. เป็นงานฝีมือ ซึ่งแต่ละชิ้นจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เนื่องจากการทำด้วยมือนั้นไม่ได้มีแพทเทิร์นตายตัวทำให้งานแต่ละชิ้นออกมามีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป 2. วัสดุท้องถิ่น ซึ่งในแต่ละพื้นที่จะมีไม้ไผ่ที่แตกต่างกันออกไป วัสดุแต่ละที่จะมีจุดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหนียว ลวดลายที่สวยงามแตกต่างกัน 3. ความคงทน เนื่องจากการทำมาจากไม้ไผ่ จึงทำให้การคงทนต่อการใช้งานนั้น นานกว่าวัสดุอื่น ๆ ที่บางครั้งก็อาจจะชำรุดแล้ว 4. ความเป็นมิตรต่อธรรมชาติ ตะกร้าไม้ไผ่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ทำให้ไม่ทำลายหรือส่งผลเสียต่อธรรมชาติ คำถามนะคะ ทำไมต้องทาแลกเกอร์ไม่ทาได้ไหม ตอบ เพื่อช่วยให้เก็บรักษาได้นานขึ้น หรือไม่ทาก็ได้ หากแต่จะมีการใช้งานน้อยลง 2. ขอบปากตะกร้าและมือจับใช้ส่วนใดของไม้ไผ่ขนาดเท่าใด ตอบ ส่วนที่เป็นไม้ไผ่แก่ และมีขนาดที่ผ่านการฉีกขนาด 1 เซนติเมตรและ 1 นิ้ว 3. พบการสานตะกร้าได้ที่ภาคใดบ้าง ตอบ พบได้ทุกภาคในประเทศไทย แต่จะพบมากมากในภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ค่ะ